ข้อถัดไปอยากจะระบุว่า พุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งการรับรู้ ชีวิต ทุกระดับชีวิต ขอให้ฟังดีๆว่า ยอมรับรู้ว่าชีวิต เป็นของมีค่า ทุกๆระดับ ของชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตชนิดไหน คนที่เห็นแก่ตัว มันก็ไม่ยอมรับ ความจริงอันนี้มันเหยียดหยามไอ้ คนที่ต่ำกว่า จะต้องรับรู้ว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตแล้วมันก็มี ความหมายมีค่า แล้วก็ให้มันทุกระดับของชีวิต บางคนจัดให้ต้นไม้ไม่มีชีวิตก็มี อย่างนี้เห็นจะไม่ไหว ต้นไม้ก็มีชีวิต ไปตามแบบของต้นไม้ระดับของต้นไม้มันก็มีชีวิต นั้นถ้าฆ่าสัตว์เป็นบาปฆ่าต้นไม้ก็ต้องเป็นบาปด้วยเหมือนกันแม้จะไม่เท่ากัน แม้จะไม่เท่ากัน ฆ่าคนก็เป็นบาปมากไปฆ่าสัตว์ก็เป็นบาปรองลงมาฆ่าต้นไม้ก็เป็นบาปรองลงไป ที่จะไม่ให้เป็นบาปนั่นเป็นไปไม่ได้นั่นไม่รับรอง ทุกระดับของชีวิต ศาสนาบางศาสนาอย่าไปออกชื่อแล้วมันไม่ดี ฆ่าสัตว์ได้ เป็นนักบวชยิงนกตกปลาได้ เป็นนักบวชในศาสนา ถ้าเขาไม่ยอมรับว่าระดับนั่นมันเป็น ระดับชีวิตระดับนั้นมีค่า แต่พุทธศาสนาเราถืออย่างละเอียดละเอียดประณีตสุขุมนิ่มนวลอ่อนโยนว่ามันเป็นชีวิตแล้วก็ต้อง ให้ความเคารพนับถือ อย่าไปดูหมิ่นดูถูก แม้แต่ชีวิต ของ สัตว์ตัวเล็กๆหรือว่าชีวิตของสัตว์เล็กลงไปอีก เป็นตัวจุลินทรีย์ เป็นตัวเซลล์อะไรก็ตาม กระทั่งว่า มันเป็นเซลล์ชนิดพืช ไม่ใช่สัตว์ มันก็มีชีวิต ต้องเคารพชีวิต เดี๋ยวนี้มันไม่เคารพ ในลักษณะนั้น มันเหยียดหยามไอ้ผู้ที่ต่ำกว่าหรือด้อยกว่า เป็นคนร่ำรวยก็ดูถูกคนจนเป็นคนใหญ่กว่าก็ดูถูกคนเล็ก พระเณรโง่โง่มันชอบเขกหัวเด็กๆเพราะว่ามันไม่ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิต ในฐานะที่เป็นคนเสมอกัน เนี่ยมันไม่ยอมรับเด็กๆมีชีวิตเสมอกันแล้วมันก็ไม่ยอมรับสุนัขและแมวไก่เป็นต้นว่ามีชีวิต มันก็ทำหยาบคายทารุณต่อสิ่งเหล่านั้นมากขึ้นไปอีก เมื่อลงไปถึงต้นไม้ต้นไม้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงมันก็ทำหยาบคายยิ่งขึ้นไปอีกมันไม่เคารพชีวิต พระพุทธเจ้าท่าน ให้ยอมรับชีวิต ทุกระดับ ตามสมควรแก่คุณค่าของมัน อย่างเป็นภิกษุนี่จะฆ่าต้นไม้ไม่ได้ ถ้าไปฆ่าต้นไม้ก็ปรับอาบัติเท่ากับฆ่า สัตว์เหมือนกันเท่ากับฆ่าสัตว์เหมือนกัน ทำให้สัตว์ตายก็เป็นอาบัติปาจิตตีทำให้ต้นไม้ตายก็เป็นอาบัติปาจิตตีอย่างนี้เป็นต้น ยอมรับไอ้สิ่งที่เรียกว่าชีวิตชีวิต เป็นของมีค่า ขอให้เราถือหลักอันนี้เราก็จะมีเมตตากรุณาเป็น กว้างขวางไม่มีขอบเขต เมื่อได้ยินว่าชีวิต แล้วก็ต้องรู้ว่ามันก็รัก ตัวมันเอง ต้นไม้ก็มีชีวิตมันก็รักตัวมันเองมันต่อสู้เพื่อความอยู่ไม่อยากตายเหมือนกัน เห็นใจมันบ้าง สัตว์ตัวเล็กๆแทบจะมองไม่เห็น มันก็มีชีวิตมันก็รักที่มีชีวิตมันก็เห็นใจมันบ้าง เรามีจิตใจละเอียดอ่อนอย่างนี้แล้วก็ จะมีสันติสุขมีสันติภาพ เพราะว่าไม่มีการเบียดเบียน นอกจากจะไม่เบียดเบียนแล้วมันยังมีความรักเมตตากรุณาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในชีวิตทุกระดับ นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ ในพระพุทธศาสนาที่ต้องการให้รับรู้ชีวิต ทุกระดับของชีวิตว่ามันก็เป็นชีวิต คือมีความรู้สึก ที่อยากจะอยู่ไม่อยากจะตายต้องการความสงบสุข นั้นมาช่วยกันเถิดมาทำให้มีความสงบสุข นับตั้งแต่พวกเทวดาลงมา ก็ช่วยมันมีความสงบสุขมนุษย์ก็มีความสงบสุขสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายก็มีความสงบสุข ต้นไม้ต้นไม้ทั้งหลายก็มีความสงบสุข นี่จะเรียกว่า เป็นโลกทั้งโลกของสิ่งที่มีชีวิต อันมีความสงบสุข จริงหรือไม่จริง ขอลองไปคิดดู